ผีกองกอย ผีขาเดียวแห่งป่าห้วยทราย ในป่าลึกเขตห้วยทราย ชายแดนประเทศลาวติดกับไทย มีสิ่งมีชีวิตปริศนาถูกกล่าวถึงในตำนานของชาวบ้าน มันไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ และไม่ใช่แค่เรื่องเล่า พวกเขาเรียกมันว่า ผีคองกอย ปีศาจขาเดียว ที่กระโดดไล่ล่าในเงามืด ผีกองกอย ปรากฏในบันทึกของออกัสปาวี นักสำรวจชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 19 เขาเล่าว่า พบชาวบ้านเชื่อในผีที่มีขาเดียว รูปร่างเหมือนเด็กหรือคนแคระส่งเสียงร้องว่า กอยกอยกอย ขณะกระโดดล่าเหยื่อ ตำนานท้องถิ่นของหมู่บ้านห้วยทรายบอกว่า ผีนี้อาศัยในป่าไผ่ใกล้แม่น้ำโขง มันออกหากินในยามค่ำคืน และชอบไล่ล่าเด็กหรือคนที่หลงป่า ปี 2003 กลุ่มนักล่าสัตว์ป่าจากแขวงจำปาสักตั้งแคมป์ในเขตห้วยทราย คืนนั้น พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้ากระโดดเป็นจังหวะ กอย หยุด กอย หยุด หนึ่งในนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงรอยเท้าขาเดียวลึกลงไปในโคลน เจ้าหน้าที่ค้นหาหลายวัน ไม่พบศพ แต่พบเถาวัลย์มัดปมเป็นรูปคนค่อมตามแนวป่า หญิงชราในหมู่บ้านชื่อ แม่บัวคำเล่าว่าเคยเผชิญผีกองกอยเมื่อวัยสาว ตอนนั้นเธอกับพี่สาวหลงทางในป่า พวกเธอได้ยินเสียง กอยกอยกอย จากนั้นพี่สาวก็หมดสติไป แม่บัวคำเล่าว่า เธอเห็นเงาร่างคล้ายเด็กผอมสูง กระโดดขาเดียวรอบตัวพี่สาว พอเธอหลับตาและสวดบทมนต์เก่า เสียงก็หายไปทันที ปี 2014 นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นชื่อฮิโรชิ มาเดินป่ากับไกด์ท้องถิ่น เขาขอออกไปถ่ายรูปตอนกลางคืนคนเดียวที่ป่าไผ่กล้องของเขาถูกพบในพุ่มไม้3 วันต่อมา พร้อมภาพสุดท้ายที่ถ่ายติดเงาสีดำกระโดดอยู่ด้านหลัง ในเสียงบันทึกในกล้อง ได้ยินเสียงแว่วว่า กอย กอย ฮิโรชิไม่เคยกลับมาอีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่า ผีของกอยกลัวเสียงกระดิ่งทอง และใบไม้ตองกาบแก้ว คนเดินป่าจึงพกสิ่งเหล่านี้เสมอ ว่ากันว่าหากใครตอบกลับเสียงกอยด้วยเสียงว่าใคร มันจะรู้ว่าคุณยอมรับการล่า และจะตามคุณจนกว่าคุณจะหมดแรงหนี หากคุณได้ยินเสียงกระโดดแปลกๆ ในยามค่ำ อย่าทัก อย่ามอง อย่าตอบเสียงกอยด้วยคำใดๆ เพราะในเงามืดของป่าไผ่ ผีคองกอยอาจยืนกระโดดอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด